นี่จะเป็นการซื้อครั้งเดียวละ อาจไม่จะไม่ครั้งอาจจะไม่ใช่
มีการพูดดักเอาไว้ด้วยนะ
ใช่คำว่าครั้งแรกกับเกมที่เนี่ยไม่มีอยู่จริง
มีการพูดดักไว้ด้วยนะตอนแรกเกือบจะพูดแล้วใช่ไหมว่าครั้ง
เอา
อุ้ยไมเคิล
สุดท้าย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง
นี่ไม่ได้คิดว่าจะเจอจริงๆเราก็พูดเล่นน่ะตัวเอง
500 700
แล้วพี่ก็เป็นขาแมงมุมด้วย
เหี้ยมีดจำเป็นจะต้องแพงขนาดนี้ปะ
เอิญไมเคิลอยู่ตรงไหนอะ
เขาอยู่ล่าสุด
ก็เป็นดีไม่คิด
คอกหมูอ่ะ
ตรงไหนวะ
หายไปแล้วอ่ะ
วายพี่ว่ากูเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
อ๋อโอเค
True Money
ปั่นบ้านฟ้า
ถ้าเราซื้อโดย True Money มันจะไม่ไอ้นี่มันจะไม่ไอ้นี่ใช่ปะไม่หักภาษี
พี่เป็นขาแมงมุม พี่หายแล้วค่ะ
ไม่รู้เพราะแต่ว่ากูเติมธนาคารอ่ะ
พี่ไปก่อนนะ
ไหนอ่ะ มีแต่ PayPal
เอิญพี่มาซ่อมเครื่องด้วยแล้วแต่พี่ไม่ได้พา killer มานะ killer อยู่บ้านฟ้า
เขาอยู่
นี่ใครเนี่ย
มีแต่ PayPal อะต่างอ๋อนี่ไงอันที่สอง
สองอยู่
บ้านฟ้าไหม นี่อยู่ข้างหลังโอ้โห
สองอยู่นู่นน่ะ
ดูดบัตรเลย
ดูดมา
วายตายแล้วครับสักมาข้าวด้วยกระดูกของผม ไม่ยุ่งกับผมเลยพี่ฟองอะค่ะพี่ฟองอะ
โอ้โหอยู่ผมใช่ใช่อยู่เคนบ้านใหญ่บ้านใหญ่กำลังพาไปบ้านใหญ่
เขาตามไปจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเขาแวะมาแมนนี้หรอ
กำลังมองอยู่ครับมันยืนมองโด่งๆไม่ได้
มี overcharge มี overcharge มี overcharge
เออหลุดหลุดหลุดจริงหลุดจริงหลุดจริง
ไม่ไม่ไม่ฉันจะยังไม่ซื้อฉันจะ
วาย
เอ้าเขากลับไปบ้านฟ้าเหรอ
ตัดสินใจก่อน
ไม่เขาอยู่ขวาล่าง
อ๋ออยู่ตรงไหนวะ บ้านฟ้าคืออะไรอ่ะขวาซ้าย
อย่างนี้ต้องอวด อย่างนี้ต้องอวดเดี๋ยวไปอวดกันเดี๋ยวมานะ
ซ้ายล่าง ข้างขวาซ้ายล่าง
ซ้ายล่างขวาล่างโอเค
เฮ้ยมันคือสายหนึ่งหนึ่งตลอดหนึ่งตลอด
สายจ้ำเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันดูดแล้วนี่
ยับ
ดูดไปแล้ว
หนึ่งตลอดหรือสอง
สองเปล่า
แคบ
ลองเสียงหัวใจเบาเหรอ
สอง
เออหนึ่งตลอดหรือสองแคบสอง
สองหัวใจเบา
jump scare หรือเปล่า
สองแค่สองแค่แน่สองแค่ทรงแน่สองแค่
พี่เห็นตังวิ่งวนอยู่ในบ้านใหญ่โอเคพี่ไปก่อนก็ได้
ได้ โอ้ basement เรียบร้อย
ดูให้หน่อยจะได้ดูเข้าไปช่วยได้หรือเปล่าพี่เป็นขาแมงมุมเขาคงไม่ฆ่าพี่หรอก
ขึ้นไปแล้วอ่ะไม่เห็น
อ๋อนะแอบอยู่แอบอยู่แอบอยู่
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะมุมนี้ไม่เห็น
ไปกลาง map ไปกลาง map ไปกลาง map
โอเคกำลังอ้อมไปหลังนี่อยู่
ผมไปช่วยตังครับผมอยู่กับตัง
หาเอิญแล้ว มาหาเอิญแล้ว
โอเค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 
บ้านเล็ก
บ้านเล็ก บ้านเล็กบ้านน้อย ซ่อมเครื่องในโกดังใหญ่เนี่ยเหรอวะ
เขาไปกลางกลาง
กลับเหรอ
เอา
ใช่ใช่
กลับจริงด้วย
หรือไอ้ฟ้องอยู่เนาะ
มี perk อันนั้นอีกแล้ว
ใช่
Overcharge
เฮ้ยเข้าตู้ทำไมวะเนี่ย
อืม
<laughs>
spacebar รัวๆไง
ให้เกมตัดสินใจแทนคุณ
ปันไหนกันอะ
หลุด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 เขาน่าจะวนหาตังค์อะบ้านใหญ่อะ
นี่ไป
กลับมาตามผมมากลับมาตามผมแล้ว ตามพาไปบ้านฟ้า
โอเค งั้นเราซ่อมบ้านใหญ่นะ เฮ้ย
โอ้โฮ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ระวังขวาคอ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
<laughs> เออไม่ว่าไม่ใช่จับแทงหรอกมั้ง
ตู้อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ไม่ได้หรอก
ไม่จับแทงอะขวาคอเลย
ไว้ใจไม่ได้นะ
เออเราไม่แหม่เขาเดี๋ยวรู้จับแทงไม่แทง
ไว้ใจไม่ได้เลย
<chuckles>
อยู่กับผมบ้านฟ้า
มีคนตรงนี้ ซ่อมเครื่องก่อนละกันหลุดแล้วบอกด้วยนะ
เฮ้ยอย่าหลอกไฟจริงดิ หลอกไฟอุ๊ย โอ้โฮถูกอีก
เนี่ยเขาก็มาเนี่ยเขาแต่บูนโมเดียม
กูบ้าอะไรพี่ซ่อมเครื่องบ้านใหญ่อยู่ เข้าตู้ก่อนแล้ว
ดิ่งไปเคนนะดิ่งไปเคนกลาง map ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วไป
พี่เป็นขา
เขาเรียก
มันอยู่ใน
แมงมุมไ
ว่า
ตู้
ง
บ้านฟ้าอยู่ไหนนะขวาล่างใช่ไหมไปซ้ายบนเอ๊ยไปขวาบนไปขวาบน
ซ้ายล่างซ้ายล่าง มันมาซ้ายล่าง
ขวากลางอยู่
ไปแล้วไปแล้วไปทางโทเทมฟ้า
กลาง
อ๋อโอเค งั้นเราไปก่อนละ
รถ ตุ๊ก
เดี๋ยวเอิญช่วยเดี๋ยวเอิญช่วย
เฮ้ยเขาอยู่บ้านใหญ่เขาอยู่บ้านใหญ่เขาอยู่บ้านใหญ่ตังเขาเดินเข้าไปแล้ว
อ๋อเมื่อกี้เขาเห็นเอิญน่ะสิเขาเดินเข้าไปนั้น หิวเลย
เครื่องก่อนแล้วกัน
อืมดีนะตีธรรมดา
อืม
ก็ว่าอยู่ลืมอะไร
พี่ฟ้องเกือบโดนขวางคอ
เกือบสู่ลิขิตแล้วแหละ
อะไร
หลุดแล้วบอกหน่อยนะพี่จะได้ไปแอบแอบ
อยู่กับผมนี่แหละ
เออเดี๋ยวหลุดแล้วบอก
โอเวอร์ชาร์จใช่เปล่า
ใช่
เอาว่าใช้ ไม่มีถีบไม้ไวนะ
<laughs> พี่เห็นแล้ว พี่เห็นแล้วเดินมาลางๆเป็นเงาเลย
โอ้มีไม้เดียวอ่ะมันจุ๊บไม่ได้
สองคนอยู่บ้านฟ้านะ
ไม่มี Set the Best เปล่า
ไม่น่า
ขอจองหนึ่งตู้อ่ะ มีคนวิ่งมาบ้านฟ้า
ยัง
ไม่รู้เข้าตู้ก่อน เป็นขาแมงมุม
ยี่ตะขอขาวใช่ไหมเอิญ
อืม
มาแล้ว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 
มีคนลากมา
มา
มาแล้ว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 
แล้ว
ไม่มาเขาไม่รู้เรื่องด้วยซ้
เพราะได้ยินเสียงอยู่ตรงหน้าบ้านฟ้า
ดูเขาโลกเขาอยู่ในตู้รออะ
ใช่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 เป็นคน
ปั่นไม่ปั่นอะ
อืม
observe เรียกว่าเป็น observer เนี่ยโดนแขวน
ไม่ทัน
ำไปแล้ว ขอให้เปิดตู้สาธุขอให้เปิดตู้
อย่า
มีคำสาปแช่ง
พี่เป็นขาแมงมุมนะให้เกียรติขาแมงมุมของพี่หน่อย
ไป
เฮ้ยเขาดูดมันเลยเฮ้ย
ไม้บ้านฟ้ายังมีไม้บ้านฟ้ายังมี คืออยู่ไหนวะ ซ่อมต่อเห็นไหม
เอาคนนี้อะไรกับกูเนี่ย
เขาน่าจะดูดเอิญ
ไม่เอา
คนนี้อะไรกับกูเนี่ย
ไม่ดูดละ
โอ๊ย
นะพี่ก็ทำงานนะ
อุ๊ย วิ่งออกมาหามันเฉยเลย
เดี๋ยวขอฉี่ก่อนเราไปขาแมงมุม
ทางวิ่งฉีกมา คอกหมู
ไม้หมู
เฮ้ย
เขาไม่ตามผมแล้วอะ
คอก
ใช่ใช่ใช่เขาตามเรา
แดงแล้วเหรอ นั่นดูดผมแดงแล้วมั้ง
ข้อคือตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้เขาหาเราไม่เจอแล้ว
บ้าน อันนั้นแหละบ้านฟาง
เขาหาเราไม่เจอแล้วนะหลุดนะ
มันเก็บขายมุมแน่เลย
<laughs> ไม่ได้เก็บหรอก
มองหลังพี่อ่ะ
ใช่ๆ อยู่กับผมเนี่ย
<laughs>
โอ้โฮ เดินจ้ำอ้าวขนาดนี้ ตัง
อย่า
ผมไม่อยากบล็อกเลยอะ
มากูญาติไม่ใช่ญาติของโอ้
เขา
นี่ไงไม่อยาก
โห target lock on
<laughs>
เนี่ยช่วยแล้วนะไป
เอ้า
target lock on
เขาอยู่ตรงนี้เขาวิ่งมาบ้านใหญ่กันแล้วเอ้ยนั่งซ่อมทำไม
พี่เจมส์ เอาเหรอ
เออ
โอ้โห target lock on เลยเมื่อกี้วิ่งใส่ผม
มานี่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 
เดี๋ยวดีได้ไหม
ไปข้างเหยียบเข้าไปข้างในหน่อยเหยียบเข้าไปข้างในหน่อยพี่ขาแมงมุม
เขาไปบ้านใหญ่ เขาไปบ้านใหญ่
มันอยู่เป็นเทรนเขาไม่รู้เขาไม่รู้
เออเข้าก่อนดูก่อนดูก่อนแป๊บนึง
เดินช่วยเดินช่วยเดินช่วย
เสียงมาแล้วอะไม่รู้อยู่ไหนอะ ไม่มาไม่มาไม่มาเออช่วยได้ปะ
ไป ได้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 
สวย
นกมีไปหาเอิญแล้วน่ะ
โอ้ วิ่งมาหาผมเนี่ย
ไป เดินตายให้เดินล้มให้
จะซ้ำจริงเหรอเพื่อน
เขาไล่เอิญ
มีคนทำเครื่องพังนะ
จะไม่ปั่นไม่ต้องพูด
อะไรเดี๋ยวไปปั่นเมื่อกี้พี่ก็ปั่นกับเอิญแป๊บนึงไม่เชื่อถามเอิญดิ
โอ้ อือหือแต่วิเดียวอ่ะพี่ เขาเรียกฝันว่า
<laughs> ปั่นปะล่ะปั่นปะล่ะ ปั่นปะล่ะ
ง่วงแล้วอ่ะตังกูหนีไปนอนก่อนได้ไหม
ฮะอะไรนะ
กูหนีมึงไปนอนก่อนได้ไหม
เขาดิ่งไปแล้วเออไป บ้านฟ้า
ทันอยู่ไหม
มันเขามีอะไรกับบ้านฟ้า
เขาเดินไปหาหนู
หนีเราหลังก็ได้ หนีก็เล่นก็ได้
เอินไปหลังคาแดง
ต้องให้เปลี่ยนตัวแปรตรงไหนนะไอ้
พี่ไปช่วยไหมเอิญ
migrate book 1 2 3อะไรเนี่ยเหรอ
ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องไปไอ้ไมเกตบุ๊กอันนั้นต้องไอ้นี่อยู่แล้วอาจจะเปลี่ยนพวกแบบว่า
ผมกำลังไปช่วยเอิญครับ
point เท่ากับอะไรพวกเนี้ยเป็น
เอิญมีมือถือเปล่า?
อย่างอื่นแทนอะไร
มา
ไม่มี
ประมาณเนี้ย
มามา โอ้ยตังเอ้ย เต็มมัน
เจ๊ไม่บอกพรุ่งนี้เหรอว่าวันอ่ะ
พี่ไม่รู้พี่จะไปเห็นได้ไงเราพี่ได้ยินเสียงพี่ก็บอกว่ามันมาพี่ยังไม่เห็นตัวด้วยซ้ำ มาเดี๋ยวพี่บอกให้เดี๋ยวพี่ไปหาแมงมุมนะวิ่งตรงมาเลย
ทีแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวบอกให้หนึ่งทีเขาไม่ตีพี่ล้มหรอก
พอยไอ้บรรทัดดับเบิลใช่ไหม
เฮ้ยเดินเร็วโคตร
เดี๋ยวกูขีดเส้นใต้ไว้ให้
แม่เอ้ยเดินเร็วโคตร
คนพามา
ไม่ได้พามาอยู่กับตังตรงนู้นเนี่ย
ตรงนี้ลากใส่ให้ลากใส่หมดละ
เฮ้ยแต่เขาจะไม่ตีพี่ใช่ปะหมายถึงว่าเขาจะไม่ตีพี่ล้มใช่ปะ
ล้มได้ครับ
เดี๋ยว
หายผมก็หายครับ ถ้ามี Celebrate ก็ไม่ตี
โอเคงั้นแปลว่าบอกตังได้ไป อ้าวไม่ทันแล้ว
นอนไม้นอนไม้บ้านฟ้า
โอ้โหโคตรไกล
โอ้ไกล
วิ่งไปยังไม่ถึงครึ่งทางเนี่ย
บล็อกหน่อยได้ไหมอ่ะหน้าบ้านฟ้า
ฮิวฮิวฮิว
มาไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
แล้วไม่หิวแล้ว
บ้านใหญ่70บ้านใหญ่70
ไม่หิวแล้วผมเป็นขาแมงมุมครับ ก่อน
บีมหน้าแรก เดี๋ยวหน้าสองวงแป๊บหนึ่ง
เครื่องมานะ
อยู่กับใครปะ
ทำอะไรก็ทำ
อยู่กับฟ้องเหรอ โอ
แอม
โอ้โฮดีติดพอดี
้สวยงามมาก
เขาเรียกว่าเขา
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ผมอยู่บ้านใหญ่ <chuckles>
เดี๋ยวเราไปเปิด
พี่ฟ้อง
โทเทมเอ้ยไปเปิดบ้านฟ้า
ทำงาน
มาแล้ว
เออใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่30
อะไร
เฮ้ย เขาไปไหน เขาไปไหนวะ
เฮ้ย
เขามาประตู
มาประตูจริงหรือเปล่า
เขามาหาเอิ ญ
จริงๆแล้วเขาอยู่ตรงนี้หรือเปล่
เขาไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่บ้าน
า
เขาดูดเอิญ
อ๋อ เห็นแล้ว
ไม่ให้ดูดหรอก
ผมจะเปิด กำลังซ้ำประตูให้เอิญ
โดนชึก
เออประตู อันนี้
ฮะ
ประตูอัน 99แล้ว
เฮ้ยเขาเปิดอะ
สวัสดี อ้าว
เปิดให้แล้ว เปิดให้แล้ว เดี๋ยวเขาอุ้มผมเดี๋ยวค่อยออก มา จังหวะออก จังหวะออก ออกไป ออกไป เร็ว ๆ อ้าว วางเฉยเลย
อ้าว ให้ออก
เออเขาไปหา
พี่ฟ้องฉันไปหลุด
เออเขาไปหา เออ เขาไปหา
เอิญออกไปเลยออกไปเลยเอาห่วงหิวพี่ฟ้องหลุดนะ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 
ให้เราออกไปเลยเลยปะ
ออกเลยก็ได้ครับ
ถ้าขอไม่พลาดหลุด เอาวะเด็ดเด็ดเด็ด
วิ่งครับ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 
ไปครับ สวยสวย
ทัน รอด
เยอะไป
ไม่ตาม
รอด
สักพักวางก็จับคอ
เหี้ยอา
ทำไมฮิวมินเน่อย่างนี้เลยเนี่ยอยู่ใกล้ๆทางออกหน่อยก็ได้นะ
อืม เขามาไม่ทันหรอกครับ
โอเค ดูดิ self-care มันฮิวช้ามากเลยอะ
ฝีดาษลิงเข้าไทยแล้ว อ้าว
คืออะไรเหรอ
ขอโทษค่ะ โรคฝีดาษลิงไง
อ๋อไม่ได้ นี่กำลังไล่รถเพื่อนในไลน์ที่ไม่รู้จัก
เฮีย
เขาดูดพี่ฟองตรงไหนวะน่ะ
ไม่โดนหมดหมดหมดสามหมด
4,200
อ๋อ
แม่งเอ้ยไนกี้ สูงแบบไม่เอะอะกำลังพอดี
ขาแมงมุม
อุ้ย
save the best
3,500นี่อะไรอ่ะ
overcharge แล้วก็มี perk ของเนเมซิส
อุ้ย Skechers สวยอ่ะ
เกมไม่ค่อยเห็นเลยอะชิลปิติ
กูด่า กูด่ามันประจำ อย่าไปบอกจริงนะ จูๆไว้
เรื่อง
อยาก
<laughs>
วุ่นวุ่นของ
ได้
กัน
รุ่นสด
อยากได้โทเทม
เรารู้กันแค่นี้อย่าไปบอกกิ๊ก จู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 ถ้าบอกกู
เออ
ตัวอะไรอะ
งอนอ่ะ
เดี๋ยวไม่บอกก็ได้
อยู่บ้านใหญ่อ่ะ
ลีเจียน
เออ
ทำไมหมด
บอกจะไม่คุยกับเราอีก
ลีเจียนลีเจียนลีเจียน
ไม่
อืมใส่ธนามาจบเลยนะเนี่ย
โอ้โหจะเหลือเหรอ
ธนาหัวหมูนะ
พิมพ์ไม่พิมพ์
จะเหลือเหรอเดี๋ยวเราไปหา
จบเลยอะ
ไม่พิมพ์ตรงนั้นไม่ต้องพิมพ์ตรงนั้นไม่ต้องพิมพ์เดี๋ยวมันเด้งขึ้น
ที่บูนโทเทมแป๊บนึง
ถอดอะเหรอ
มาเอง เดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาเองเออเดี๋ยวพิมพ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมาเอง
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่าเดี๋ยว
ไม่เจอโทเทมเลยวะ
ไม่ต้องล็อกไหม
งั้นกูปิดหูปิดไมค์แป๊บนึงนะ
ได้ปิดละ
ดูหนัง
ไม่เจอโทเทม
เข้ามาบ้านฟ้ามั้ง ใช่เขาอยู่บ้านฟ้า
สู้สู้ งานเยอะป่ะ
ผมจะพยายามให้เขาเห็น
เจอโทเทมแล้ว
เราให้กระซิกกระซิกเลยอะ
เขากำลังดิ่งไปบ้านใหญ่
แอบ
ขอสามเครื่องก่อนเขาเจอได้ป่ะทันปะวะ
มันจะได้ไหม
เจิญ
ไอ้บูนแถวเนี้ย
พี่นี่เองจะมีใครเอาปูนอีกล่ะ
มันอยู่ซ้ายบน
อย่ามาขวาบนมันฟ้าขวาล่าง
อยู่กระต๊อบอยู่ตอนเนี้ยซ่อมกันอยู่สองคนเนี่ย
ติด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 
ผมอยู่บ้านฟ้า
ชิ่ง
มีธนาโอ้
อุ
เหี้ย
อย่าง
ตุย
แล้ว
ที่คาดเอาไว้เลย เครื่องนี้ต่อเลยไหม
ได้
มันอยู่ ล่างซ้าย
เขาตามต่อปะ
ตามตามต่อ
แสดงว่าไอ้หมอนี่เล่นลีเจียนไม่เป็น
หรือไม่ก็พวกเราอยู่ไกลเกินไป
เออไม้ล่างซ้ายเล่นไปแล้วนะ
เล่นเป็นตัวตัวอย่างนี้มึงโดนกูแน่สามเครื่องอย่างต่ำ
ตังว่ามีตะขอขาวปะ
คิดว่ามีแต่ก็ปล่อยไปเถอะปล่อยระเบิดไป
ปัก
มันมีสอง perk อะนะ
อยู่
อะไรโอหมูอ่ะ
มีธนากับอะไรอะเชือกมัดตา
อ๋อ
อ๋อ
ฮะโทเทมหมูเล่นเหรอ
ของเล่น ก็เชือกมัดตาของเล่นแหละ
อยู่กับผมบ้านฟ้า
โอเค
เดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึง
เครื่องจะเสร็จแล้ว95ละ รอปะ
เสร็จ
ผมกำลังเล่นอยู่ครับบ้านฟ้า
งั้นตังไปช่วยนะเดี๋ยวพี่ซ่อมเครื่องกลาง
มันใหญ่ปั่นเลย
โอเค
วายวืด
หวายมืด
<laughs> ชอบ sound effect ค่ะ
ไม้ใต้แล้วครับ
อืมไม่อยากเล่นไม้บ้านฟ้าเลยอะ
เออ basement อยู่บ้าน
เปไปเลยเปไปเลย
ฉีกฉีกแล้วฉีกแล้วฉีกแล้ว
ใหญ่นะ basement อยู่บ้านใหญ่
ไม่มีอยู่บนฟ้าเขากลับ
<chuckles> หลงอะ
ขี้เกียจตามแหละตรงนั้น
มาแล้วมามามาอ้าว
ชิ่ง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  ชิ่งไปบ้านใหญ่
ก็อยู่กระต๊อบขึ้นกระต๊อบไปแล้ว
อ๋อมีอันนี้ มีฮิสทอเรีย
อ๋อฮิตอเรีย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นี่หว่า
อ้าวเขาตีวืดอ่ะ
เอ้ยแล้วเขาหันมาเออน่ะ
ไม่รู้ ก็เมื่อกี้เขาตีวืดพี่แล้วพี่ก็นึกว่าเขาจะตามต่อพี่ก็เลยฉีกมาไหมไม่ตามเฉยเลย
เอา
มีของโอนิ
ทำโทเทมฟ้า
เลือดกังวาน
ทางโทเทมฟ้า
โอเคสามเปิดละเลือกกันวันฮิตอเรียแล้วก็อาณาเขต
โอ้ยเสี่ยวหมดอีกแล้ว
ยังใจเย็นดีเขาเข้าบ้านกลางไปแล้วนะ ให้พี่บูนก่อนไหม
ไม่ ช่วยก่อน มันมีฮิวตัวเอง
เขามาหาผมเขามาหาผมเขามาหาผม
พี่อีกแล้ว พลังบุญ
ก็อยู่บ้านใหญ่ พี่บองเขาดิ่งเห็นบ้านฟ้านะกลับมาผม
อยู่บ้านฟ้า
เดี๋ยวไปฮิวเอิญ
กลับมาผมกลับมา
ผมติดฮิสทอเรียผมไ
ฮิวแล้วฮิวแล้ว
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
ม่เห็นหัวใจ
เขาอยู่กับผมนะ
โอเคโอเค
อยู่รถเคน
ซ่อมกับเอิญอยู่อะตรง แมสมุม
ซ้ายบน
เออนั่นแหละ
โหวิ่งเร็วเกินบัตรร้านเหรอไปมือหมอ
เอิญเดี๋ยวเอิญแอบไว้นะเดี๋ยวพี่จะถ้าเขามาทางเนี้ยเดี๋ยวพี่จะวิ่งฉีกไป
อืม
เนี่ย ทำไมเอาน้องให้เป็นเพลงอนิเมะได้ด้วยมาตัง
อยู่
เอิ
เห็นละ
เฉยอยู่เฉย
นแอบก่อนเลยแล้วกัน
มีคนทำอยู่
พี่ไอ้ก็วงที่กูเปิดเมื่อกี้ cover ดีๆมักจะมาตอนเมากาวอ่ะ
เนี่ย
ไม่มา อยู่กับใครปะอยู่กับฟองปะ ตังแป๊บนึงนะ
ไม่ครับ
งั้นเอิญมาซ่อมพี่ไปช่วย
กูว่านะอันเนี้ยตอมชอบแน่ๆเลยอะ
มาละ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 ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง
จริงเหรอ
ใช่อยากรู้ว่าล่ะ
ต้องช่วยว่ะ
ไหนอะ
เขากลับเขากลับ
พี่แจมไปผมเล่นเองไปผมเล่นเองไม่ต้องพี่บอลแล้ว
แต่กูก็ชอบอยู่แล้วนะ
เฮ้ยตอมจะต้องชอบมันม่วง
เขาวิ่งมาหาเอิญป่าวะ
อยู่
ไม่
ตอมจะต้องชอบมันม่วงตัวนี้แน่ๆ
บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่บ้านใหญ่
อ้าว
แป๊บนึง
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ชิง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 
<laughs>
ไม่ตาม
เฮ้ยโดดบ้านใหญ่วิ่งบ้านใหญ่อยู่ขวากลางขวากลางขวากลาง
โอเคอยู่ผมบ้านฟ้าอยู่ผมบ้านฟ้าให้เขามา
เอิญฮิวเอิญฮิวพี่หน่อยเอิญฮิวพี่หน่อยโทเทมฟ้า
<chuckles> วืด
มีพายมาขาย เพราะว่ายังไม่ได้เปิดไมค์น้องเกมเลยรีบเปิด
อุ๊ยโอ้โฮ
เออจะล้มอ่ะ
สองทีสองทีสองทีผมออกตู้ทีหนึ่งไงวืดไม่ให้มันชิ่ง
ยาวเลยยาวยาว
น้องจะเป็นไหนวะ
เขาดิ่งไปบ้านใหญ่นะ
แทงยู
โอเคหัวจ๋า
เข้าบ้านใหญ่ยัง่เขาบอก
ไมๆๆๆเขาไป ขวาล่างเอ๊ยซ้ายล่างดิบ้านฟ้าอยู่ทางไหนนะ บ้านฟ้าขวาล่างใช่เปล่า
นั่นฟ้าอยู่ขวาล่าง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวกำลังวิ่งเข้าไปช่วยอ่ะ ตังโดดลงไปละ
เย้
ช่วยได้ครับช่วยได้
กลับกลับกลับ
กลับแล้วเหรอ
ได้ยินเสียงอ่ะนั่นไงกลับแล้วตามหลังตังไปเลย
ผมมีมือถือ
ผมก็มีมือถือ
อ่ะมีมือถือเหมือนกัน
ใช่
ทุกคนมีมือถือค่ะ
รีบปั่นรีบปั่นรีบปั่น
ที่หายแล้ว
เดี๋ยวเอิญปั่นไปเอิญปั่นไป
เขามา
อ้าวเฮียแล้วไว้ตาย
ก็บอกว่า
เป็น
แล้วครับ
เขามา
ปั่นบ้านกลางนะ
เอิญเขาไปหาเอิญไม่หาเอิญก็หาฟ้องอ่ะ
พี่แจมมาฮิวกันก่อนไหม
มาเข้าแมทไหม
หาเอิญ
เดี๋ยวพี่ขอแก้นี่ก่อน
มันตาย บั้ม
เนี่ยเออ
อ้าวเอิญครั้งที่ห้านี่หว่า
ทีล้มอะ
บั้ม
ทำอะไร
พี่แจมพี่แจมไป
เอ้า ให้พี่ไป
ขาเข้ามา
ขาดเข้าไม้ไม่ได้
อยู่บ้านเล็กนะ
ทางส่งพี่ไปสั่งเบยเรียบร้อยแล้ว
แบ่งกันคนละแขวนครับ
มาแบ่งกัน
เขาไปเขาเข้าแมสไปแล้วน่าจะไปบ้านฟ้า ระวังนะสองคนตรงนั้นอะ
โอ้ตัง ฉันไม่อยากตาย
ว้ายเขาหลอกไปแล้วกูก็วิ่งไปหาเขาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมา
เดินช่วยเดินช่วย
เดี๋ยวมานะเดี๋ยว
มาช่วยมาช่วย จ้า
โอเค
ไปแว็บนึงก่อน เดี๋ยวมา
มีปั่นเครื่องไหนทิ้งไว้หรือเปล่า
ไม่มี
เออมีซ้ายล่างอ่ะซ้ายล่างปั่นไปอยู่ประมาณสัก30
เดี๋ยวหิวให้เอิญอยู่กันนะ
โอ้วิ่งไวจัดเลยวิ่งไวจัดเลย
ขออย่างน้อยขอฮิวเอิญเสร็จ ฮิวผมหน่อย เดี๋ยวนะไอ้เครื่องสุดท้ายนี่คือมันไม่เดินเลยใช่ไหม
แล้วมีคนปั่นไง
อืม
มาเอิญ
อืม
ปั่นกัน ไปเครื่องเนี้ยเครื่องเนี้ยเครื่องเนี้ย
โอเคข้างหลัง
เครื่องเนี้ยเครื่องเนี้ยแหละ
เอ้ย
เฮ้ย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 
อืม
ไปแอบไว้แอบไว้เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
ไปซ้ายล่างนะ
เขาไม่เห็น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 
เขากลับเขากลับ
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
อยู่บ้านกลาง
สวยละ
เทเลยเทเลยเลยมีมือถือมีมือถือเทเลย
มามาซ่อมซ่อมซ่อม
ตายให้ได้ตายให้ได้
เอิญมาอยู่ฝั่งนี้เอิญมาอยู่ฝั่งนี้เอิญมาอยู่ฝั่งนี้เอาเครื่องบังไว้
เราชิ่งนะชิ่งนะชิ่งโอ้วิ่งแบบ
เอิญเราจะเป็นสองคนสุดท้ายอ่ะเอิญ
มาสิ
รีบปั่นไปเลย
ปั่นอยู่ไงปั่นอยู่จุ่มสองไงเนี่ย
พี่ฟ้อง พี่ฟ้อง
ฮะ
วนมาหาน้องได้น้องที่บอลโล่อยู่
เคเราอยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่เคนเหลืองเคนเหลือง
เราก็ซ่อมกันไม่ไกลจากตรงนี้หรอก
ไอ้เหลืองไม่มีไม้นะ
ไม่ทันอะไม่ได้ไม่ได้
มีคนพามา
เออมีคนพามาอย่าไป
ล้ม
ซ่อมต่อซ่อมต่อเอิญซ่อมต่อซ่อมต่อ ซ่อมไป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 
72ไม่ได้เลย
ถึงนี้เงินถึงนี้มันที่สองยาก
เดี๋ยวถ้าเขามาแล้วเดี๋ยวเอิญกดอีกก่อน
โอ้ฟัก
80ไม่ใช่ต้องของเขาโอเค
เขาตามตังต่อ
85 90เดี๋ยว
ติดเลยก็ได้ตังมีเอ็นตังมีอันนี้
ติดอยู่ติดอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง 95 95 95ติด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 
มีอะดรีนาลีน ผมก็มีอะดรีนาลีนผมมีอะดรีนาลีน
อ้าว
โอ
เออ้
อ้าวทำไมตังค์ไม่ติดอ่ะ
อ้าว
อ้าวเออทำไมวะ
ติดนี่โดนบอลโล่ไงโดนบอลโล่ไง
อ๋อ
ไป
ไม่มีโนวันนะเช็คให้แล้วนะออกเลยก็ได้นะ
อยู่ไหนวะไม่ได้อยู่ประตูเลย
ถ้าเมื่อกี้มีขวดนมแล้วได้อีกก๊อกหนึ่ง
เขาไปหน้าประตูน่ะ มันอยู่ไหนวะ ฝั่งนู้นหมดเลยเหรอ
อยู่
อยู่บ้านฟ้าเขาอยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า
กำลังวิ่งมากระต๊อบอยู่นะ
เข้าไปบ้านกลางเข้าไปบ้านกลาง หรือเปล่าไม่ไม่อยู่บ้านฟ้า ไปบ้านไปประตูกลางมั้ง
<laughs> เราเดิน
เปิดได้ออกเปิดไปเลย
อ่
ไม่ได้
เปิดทันป่ะ
า
อะดิเปิดไม่ได้อะดิ
ไปไม่ได้
มันวนมาประตูบ้านฟ้า
ได้ได้ได้กำลังไป
เออดิ่งกับบ้านฟ้าเลยดิ่งกับบ้านฟ้าดิ่งกับบ้านฟ้าเลยไม่มีโนวัน ชิงมันชิงมันชิงมันชิง พี่หวังเปิดได้เปิดพี่จะอยู่ประตูแล้ว
ไปเลยยาวเลย
พี่ฟ้องเขาชิ่งพี่ฟ้อง
ระวังเขาเอื้อนะประตูออกเลยนะออกเลยนะออกเลยทั้งคู่เลยออกไปเลยไม่ต้องรอเปิดประตูนี้อยู่
ไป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 
ไปแล้วนะ
Nurse Calling